ก็อยากจะลองดูสักครั้ง ฉันไม่กลัวว่าใจต้องเจ็บช้ำ สวัสดีครับ t bimp Channel ครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่อยู่บ้านนะ ไม่รู้ว่าจะยังไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรคิดนี่นั่งคิดแบบมาทั้งวันแล้ววันนี้หน้าเหลืองนวลเพราะมีไฟนี่ช่วย <laughs> นะฮะคิดมาทั้งวันไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรเดี๋ยวก็ เมื่อกี้ก็แวบแวบออกมาได้นิดนึงว่าลองเอาไปหาของกินดีกว่า เราไปตลาดนกฮูกด้วยงบจำกัด เออ เอางี้ดีกว่า คิดแอบคิดมาได้ตลาดนกฮูกด้วยงบจำกัด มีงบเท่าไหร่อ่ะ งบน้อยมาก โอ้โห แล้วตลาดนกฮูกงบจำกัดนี่คือแบบไม่ต้องพูดเลยนะฮะ หนึ่งร้อยบาท จะซื้ออะไรได้บ้าง จะกินอะไรได้บ้าง หนึ่งร้อยบาท สำหรับเย็นนี้นะ สำหรับเย็นนี้ก็เดี๋ยว ไปเลยแล้วกัน เตรียมของก่อน อ่ะ ไปกันเลยครับ ไปข้างนอก ไปข้างนอกดูมา
แหม ไปหาเมียหมอเหรอ
ไม่มี ไปทำงาน ไม่ให้ไปหาเมียหมอ เฮ้ย ลืมแมส อิมอิมขอแมสอันดิ มีสีดำป่ะ แค่นี้พอ ทั้งที่เหลือไป ลุยกันว่าจะ ได้ไหม หนึ่งร้อยบาทที่ตลาดนกฮูก ได้วันนี้ไหมแม็กอะ เอาสีสีเขียวก็ได้
ได้แต่อันเนี้ย
สีเขียวปกติก็ได้
ต้องการแมสสีดำจะไปอวดเมียหมอแล้วสิ
ผู้หญิงโสด โหแม่งสภาพ ไม่ได้ขับนานดูขี้นก สบายตัวเลย งามไส้ ขอล้าง ขอล้างแป๊บนึง ขี้นกไม่ไหวหรอ ล้างแบบพอได้ที่
บอกให้เอาหมวกกันน็อกไปด้วยเผื่อฝนตก
อะไร
Nope.
ตอนนี้มาถึงตลาดนกฮูกแล้วนะฮะ ปทุมธานีก็ ต้องบอกว่า โอ้โหแบบ เงียบเหงามากแล้วก็ร้านปิดไปเยอะเลยนะครับ ก็สงสาร ต้องบอกว่าสงสารผู้ประกอบการใช่ไหมต้องใช้คำนี้ไหมฮะ สงสารอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยว่าจะมีร้านไหนเข้าแก๊ปตามที่เราคุยกันไว้บ้างว่า หนึ่งร้อยบาทซื้ออะไรได้บ้างในตลาดนกฮูกครับ ไปดูกันเลยครับ ขนมจีน <coughs> โตเกียว ครับเออโตเกียวน่าสนใจ นี่อะไรเอ่ยกะเพรายี่สิบห้าบาทโอเคเลย เรามีกะเพรายี่สิบห้าบาทหนึ่งอย่างนะ นี่ไอติม โอ้ข้างหลังมีลาน sket ด้วยแจ่มว่ะ ลูกชิ้นไม้สิบบาท อันนี้ตุ้ยไส้กรอกไส้กรอกยักษ์ ส้มตำ
ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ขออนุญาตนะครับ เอ่อเป็นกฎข้อบังคับนะครับ สมาชิกที่มาใช้บริการนะครับ ต้องสวมแมสนะครับ ทั้งขณะเล่นนะครับ ขอความกรุณานะครับ สวมแมสนะครับ เป็นกฎระเบียบข้อบังคับนะครับ
ข้างหลังก็เป็น ลาน sket หลายคน โอเค ไปได้ เดี๋ยวเรามาชิมปลา นี่เป็นน้ำจิ้มอะไร เป็นมายองเนสกะน่าจะเป็น มัสตาร์ดป่ะ ไม่แน่ใจ อ๋อ มายองเนสกับชีส หนึ่งร้อยบาท สิ้นคิด <laughs> ได้แต่น่าอร่อย ปลาก็ทอดมาน่ากินนะ น่าอร่อยดี จิ้ม ยั่วๆเลย ไปจิ้มชีสก่อน โอเค มีมายองเนสด้วย จิ้มมายองเนสด้วย โอเค อืม ปลาอร่อยว่ะ ตัวปลาเฉยก็อร่อย อันนี้ลองกินไปเฉยไม่จิ้มนะ กินแบบไม่จิ้ม
แต่ไม่เจ็บก็ดีแล้ว
อืม ปลาเฉยก็อร่อยอ่ะ มันมีเหมือนมีความรู้สึกเหมือนมี เหมือนมันไม่ใช่เนื้อปลาอย่างเดียวเหมือนมันต้องผสมอะไรสักอย่างอ่ะ ผสมแป้งเหรอ เออ คือไม่รู้จะซื้ออะไรมาอย่างอื่นมันก็เคยกินหมดแล้วไงกินข้าวกินอะไรทีแรกว่าจะไปซื้อข้าวกะเพราใช่ไหม ยี่สิบบาท เพราะเคยกินไปแล้ว พอกินอยู่ประจำแล้วคือหากินที่ไหนก็ได้อะไรเงี้ย มานี่อยากกินของแปลกๆมากกว่าแต่ว่าด้วยความที่ว่า คนน้อยด้วยโควิดแล้วก็ร้านค้ามันก็น้อยลงอะไรเงี้ย เราก็เลยเปลี่ยน เปลี่ยนมาเป็นลาน sket แก้ขัดช่วงนี้แต่ว่า ก็มีวัยรุ่น มาเล่น sket กันเยอะ ทีแรกก็จะหัดเหมือนกันนะทีนี้ไปล้มนิ้วหัก เดี๋ยวจะเอาคลิปให้ดูถ่ายคลิปไว้แล้วแหละ ล้มแล้วนิ้วหักไปก็เลยหยุดเลยไม่ได้เล่นเลยทีนี้เพราะว่าเดี๋ยวกลัวเล่นกีตาร์ไม่ได้ไง อืม ปลาหมึกก็โอเคนะ น้ำจิ้มเขาโอเคอะ เปรี้ยว แล้วกลมกล่อมมีมีมีหวานนิดนึง อันนี้เป็นคาง ปาก มีความรู้สึกแบบ หนึบๆหน่อยอะไรเงี้ย เผ็ดด้วยเผ็ดปลาย อันนี้แม่งได้ยินเพลงจะติดลิขสิทธิ์ป่ะวะ เพลงที่ลาน sket อะไรเงี้ย กลัวติดลิขสิทธิ์ อืม อร่อยอ่ะ แต่ชอบปลามากเลย ปลาสวรรค์เหรอเขาเขียน จิ้มชีสแล้วเด็ดมากเลย work อะ คือเหมือนปลาบึกก็กินบ่อยแล้วไงปลาหมึกไม่ใช่ปลาบึกปลาหมึกก็กินบ่อยแล้วมันก็เลยแบบ ไม่ค่อยอะไร อืม หมด สองอย่าง จริงๆถ้าเป็นคนอื่นก็คงจะซื้อได้เยอะกว่านี้ เอาจริงๆอ่ะ ร้อยหนึ่งอะหลายคนอะซื้อได้หลายอย่าง สงสารคนขายนะสงสารร้านด้วยมีปิดไปหลายร้านเลย ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ เราผ่านไปด้วยกันก็ วันนี้มา ทำภารกิจ โอเค เราจะผ่านพ้นไปด้วยกันนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยแล้วกันนะ วันนี้ลาไปก่อนด้วย ขอบคุณมาก สวัสดีครับ ขยะไปทิ้งด้วย นี่ข้างหลังเป็นลาน sket งอสาวๆเพียบ แจม ไม่แอบดูสาวเล่นได้ นี่มาเป็นครอบครัวเลย <laughs> น่ารัก น่ารักอ่ะ เออ เนี่ยมีสวนน้ำด้วยแจ่มเลยนะ อ่ะดูอีกที กลัวติดลิขสิทธิ์เพลงยังเลยว่ะ ถ้าไงก็ อ่ะ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมาก สวัสดีครับ